สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ครูพี่ทีมก็มาไลฟ์แบบไม่บอกไม่กล่าวอีกแล้ว เมื่อวานค่ะที่โพสต์ไว้ในกลุ่มว่า 5 ประโยคนี้มีใครรู้ไหมว่าพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไงบ้าง ก็คือเดี๋ยววันนี้ค่ะจะมาเฉลยนะคะประโยคแรกค่ะ ฉันเป็นคนขี้หนาว ประโยคที่ 2 เมื่อกี้ฉันพูดถึงไหนนะ ประโยคที่ 3 ว่าแล้วเชียวกะไว้แล้ว ประโยคที่ 4 ฉันเห็นด้วยไม่ไหว และประโยคสุดท้ายค่ะ คือแบบไม่ได้อะไรนะ แต่ประโยคแรกค่ะ ฉันขี้หนาว เวลาเราจะบอกว่าแบบเราเป็นคนขี้หนาว เราเป็นคนขี้ร้อน เราเป็นคนขี้หงุดหงิดอะค่ะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะใช้คำว่า I get cold easily. I get cold easily คำว่า easily อะค่ะ มันแปลว่าอย่างง่าย I get cold easily ก็คือฉันเนี่ยหนาวง่าย ฉันรู้สึกหนาวง่าย เพราะฉะนั้นนะคะ I get cold easily ฉันรู้สึกหนาวง่าย แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆอะค่ะ ก็คือฉันเป็นคนขี้หนาว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นคนขี้ร้อน ถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นคนขี้ร้อนนะคะ จะพูดได้ว่ายังไงคะ ถ้าเราเป็นคนขี้หนาวเนี่ย คือ I get cold easily ถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นคนขี้ร้อนนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนคำตรงนี้ค่ะ ก็คือเราจะมาเปลี่ยนคำจากคำว่า cold เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็น adjective อื่นๆ เราก็จะเปลี่ยนเป็น adjective อื่นๆ ค่ะ อย่างเช่น ถ้าฉันเป็นคนขี้ร้อนล่ะ ก็จะเป็น I get hot easily. I get hot easily ก็คือฉันเป็นคนขี้ร้อนแล้วถ้าแบบเป็นคนขี้รำคาญอะคำว่ารู้สึกรำคาญนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย เราใช้คำว่า annoyed เป็น ed นะคะ I get annoyed easily. I get annoyed easily ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยเป็นคนขี้รำคาญเพราะฉะนั้นประโยคแรกค่ะ ฉันขี้หนาว พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า I get cold easily เวลาจำอะค่ะ ก็คือให้จำทั้งประโยคเลยนะคะ I get cold easily. I get hot easily. I get annoyed easily ประโยคถัดมาค่ะ ประโยคที่ 2 ประโยคที่ 2เนี่ย เคยเป็นไหมคะ อยู่ๆ พูดอยู่แล้วก็แบบเปลี่ยนเรื่อง เอ้ย เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ ในภาษาอังกฤษอะค่ะ ให้เราจำไว้เลยว่าถ้าเราพูดถึงอดีต อะไรก็ตามอะค่ะที่เราพูดถึงอดีตเนี่ย มันจะต้องเป็น verb ช่อง 2อะไรก็ตามที่พูดถึงอดีตจะต้องเป็น verb ช่อง 2 เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ฉันพูดถึงไหนนะ ถ้ารู้คำตอบคนจะแบบ ฮะ เขาพูดกันอย่างนี้เหรอ ก็คือเราจะใช้คำว่า Where was I? Where was I? ถ้าเราจะถามว่าฉันอยู่ที่ไหนณเวลานี้อะค่ะ เราจะใช้เป็น where am I เพราะ am อะค่ะ มันจะหมายถึงณตอนนี้ใช่ไหมคะ แต่นี่เราพูดถึงอดีต เราเลยจะต้องเปลี่ยนจาก am เป็น was. Where was I? Where was I มันจะไม่ได้แปลว่าแบบฉันอยู่ที่ไหน แต่มันจะแปลว่าเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ สมมติว่าเราคุยคุยกันอยู่อะค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนเรื่อง หรือเราคุยคุยกันอยู่แล้วมีคนโทรศัพท์เข้า แล้วพอเรากลับเข้าสู่บทสนทนาแล้วก็ Where was I? Where was I? ทีนี้ where was I? Was มันลงท้ายด้วยเสียง s จำได้ไหมคะที่ครูพี่ดีมเคยบอกไปแล้ว ในภาษาอังกฤษอะค่ะ มันจะมีการลิงก์เสียงกัน s ในภาษาอังกฤษเสียงท้ายสำคัญมากนะคะ Where was I แทนที่เราจะพูดว่า where was I ก็ให้เราเอา s มาเชื่อมกับ I เป็นคำว่า ใส่เป็น where was I? Where was I? มันก็ where was I? มันก็จะแปลว่าเมื่อกี้เนี่ยฉันพูดถึงไหน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราจะแบบ เอ้ย เมื่อกี้พวกเราพูดอะไรกันอยู่นะ เมื่อกี้พวกเราพูดอะไรกันอยู่นะ ก็จะได้เป็น Where were we? สมมุติว่าเราคุยคุยกันอยู่ แล้วเราก็แบบ เอ้ย เมื่อกี้พวกเราพูดถึงไหนนะ เมื่อกี้ถึงไหนนะ Where was I? เออ Where were we? Where was I? เมื่อกี้ฉันพูดถึงไหนนะ Where were we? เมื่อกี้พวกเราถึงไหนนะ ทีนี้ประโยคถัดมาค่ะ ประโยคที่ 3 เคยไหมคะที่เราแบบ นั่นไงกะแล้ว นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วเชียว ประโยคนั้นนะคะเราจะใช้คำว่า I knew it. I knew it. I knew it ก็คือแบบ ว่าแล้วเชียวแบบกะไว้แล้ว จะสังเกตเห็นได้ว่า knew ตัวเนี้ยค่ะ จะใช้เป็น verb ช่อง 2 นะคะ มันจะแปลว่าแบบ ว่าแล้วเชียว กะแล้ว ว่าแล้ว นั่นไง มันจะ feel นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ค่ะ เวลาพูดเนี่ย มันจะต้องเหมือนแบบมีการใส่อารมณ์นิดนึงแบบ I knew it. I knew it. นั่นไงว่าแล้วกะไว้แล้วแล้วก็มาประโยคที่ 4 ค่ะ วันนี้คือมาแบบงงๆไม่ตั้งตัว แล้วก็มาเร็วไปเร็วเวอร์ <laughs> ประโยคที่ 4 ค่ะ เห็นด้วยไม่ไหว คือแบบเห็นด้วยมากๆอะค่ะ สมมติเราจะบอกว่า เออ เห็นด้วยนะ มันก็ไม่ได้อารมณ์ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการจะแบบใส่อารมณ์ว่าแบบ เห็นด้วยไม่ไหว คำนั้นนะคะ เราจะได้เป็นคำว่า I couldn't agree more. I couldn't agree more ประโยคนี้ค่ะ หลายคนเข้าใจผิด หลายคนจะเข้าใจผิดว่า I couldn't agree more เนี่ย I couldn't agree more แปลว่า ฉันไม่เห็นด้วย ไม่ใช่นะคะ มันแปลว่า แบบเห็นด้วยมากๆอะค่ะ แบบเห็นด้วยไม่ไหว คือ I couldn't agree more ถ้าแปลตรงๆ ก็คือเหมือนแบบว่าไม่สามารถเห็นด้วยไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว คือแบบเห็นด้วยไม่ไหว เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่มีใครพูดอะไรกับเรา และเรารู้สึกเห็นด้วยกับเขามากๆ และเราเบื่อที่จะพูดว่าแบบ "Oh, I agree with you. I agree that" เราก็ใช้เป็นคำว่า I couldn't agree more และประโยคสุดท้ายค่ะ ทุกครั้งที่เราพูดประโยคนี้เนี่ย ให้เราจำไว้เลยว่า แก ฉันไม่ได้อะไรนะ แต่ แปลว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะ เราอะไร <laughs> เราแบบอะไร แต่เราเหมือนแบบ เฮ้ย จริง ๆอะไม่ได้อะไรนะ แต่ เออ หลังแต่อะค่ะ คือความจริง อะไรที่อยู่หน้าแต่คือไม่ใช่ทั้งหมด เวลาที่เราต้องการจะจั่วหัวบทสนทนาค่ะว่าแบบ เออ เรื่องเมื่อคืนอะคือจริง ๆ ก็ไม่ได้อะไรนะ แต่แบบ เออ เราจะพูดว่ายังไง เราอะค่ะจะใช้คำว่า No offense but คำว่า no offense มันจะแปลว่าแบบ ไม่ได้อะไรนะ แต่ และเราก็พูดสิ่งที่เราต้องการ อันนี้วันนี้ก็คือครูพี่ดีมาเฉลย 5 คำนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้เลย มาเร็วไปเร็วเคลมเร็ว สำหรับวันนี้ก็คือเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย